วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะคะ จากข้อความของคุณการะเกต์พยากรณ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทียนยันต์ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือบางทีก็เคยใช้กันมาบ้างนะคะ
ใช่ครับ ก็น่าจะเป็นเครื่องมือทางความเชื่ออย่างหนึ่งที่คนไทยคุ้นเคยกันดี
ค่ะ มีหลายแบบมาก ๆ เลย ทั้งแบบที่ว่าช่วยส่งเสริมดวงชะตาด้านต่าง
ครับ เรื่องการค้าขายความร่ำรวย
ๆ ใช่ค่ะ หรือแม้แต่เรื่องการต่ออายุสืบชะตาอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ครับผม
ทีนี้จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยค่ะ เล่าถึงประสบการณ์ตรงจากคุณพ่อของผู้เขียนเลย ท่านเป็นปู่จารย์
อ๋อ ครับ ปู่จารย์หรือผู้ประกอบพิธี
ใช่ค่ะ ท่านทำเทียนยันต์เป็นพันพันเล่มต่อปีเลยนะคะ
โหพันเล่ม ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย แสดงว่ามีความต้องการเยอะเหมือนกัน
จริงค่ะ ตัวเลขน่าสนใจมาก สะท้อนว่าไม่ใช่เรื่องเฉพาะกลุ่มเล็กๆ แล้วนะคะ ท่านทำทั้งแบบทั่วไปแล้วก็มีแบบที่เรียกว่า custom ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ แบบเฉพาะบุคคลเลย
ออกแบบให้แต่ละคนโดยเฉพาะตามวิชาที่สืบทอดมา
ครับผม ซึ่งบางส่วนเนี่ยบันทึกไว้ในสิ่งที่เรียกว่า ปับสา
ปั๊บสาเหมือนคัมภีร์โบราณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คล้ายๆตำราเก่าแก่ที่เก็บความรู้ไว้ หรือบางทีก็เขียนด้วยลายมือเลยนะครับ มอบให้กันส่วนตัว
ก็น่าสนใจมากในเรื่องของความรู้ที่สืบทอดกันมานะคะ
แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกคือวิธีการใช้เทียนครับ มันหลากหลายมากจริงๆ
ยังไงบ้างคะ
จากข้อมูลที่ได้มานะครับ บางตำรับเนี่ยเขาว่ามีไส้ที่เป็นคาถาอยู่ข้างในเทียนเลย
โห ซ่อนไว้ข้างในเลย
ครับ บางแบบก็ใช้วิธีเขียนอักขระลงบนผิวเทียน
อ๋อ ค่ะ อันนี้พอเคยเห็นบ้าง
ครับ หรือบางทีก็เน้นจุดเอาควัน ไม่ใช่เปลวไฟ
เอาแค่ควันเหรอคะ มีแบบนั้นด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเทคนิคที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะ อย่างเช่น เขียนอักขระกับหัว
กลับหัวเลย
ครับ หรือแม้กระทั่งจุดเทียนแล้วต้องห้อยหัวเทียนลงก็มี
โห ฟังดูมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะ การเขียนกลับหัว ห้อยเทียนจุดนี่ แหล่งข้อมูลเขาอธิบายไหมคะว่าทำไมหรือมีความหมายพิเศษอะไร
ว่ามีเทคนิคแบบนี้อยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกเหตุผลทุกอัน แต่ก็ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเทคนิคเฉพาะของแต่ละสายวิชา
อ๋อ ค่ะค่ะ
เหมือนเรามีเครื่องมืออย่างเดียวกัน แต่เคล็ดวิชาหรือวิธีพลิกแพลงใช้มันต่างกันไป เพื่อให้ได้ผลตามที่ต้องการ
เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ไม่ว่าจะใช้เทคนิคไหนนะครับ สิ่งที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำมากๆเลย คือหัวใจสำคัญ
คืออะไรคะ
คือพลังจิตครับ เจตนาสมาธิของผู้ประกอบพิธี
อ๋อ พลังใจ
ใช่ครับ แล้วก็สภาวะทางอารมณ์ตอนที่ทำพิธีเนี่ยต้องสอดคล้องกับเป้าหมายของเทียนนั้นๆ ด้วย
หมายความว่าถ้าคนทำเทียนจิตไม่นิ่งหรืออารมณ์ไม่ตรงกับจุดประสงค์ ผลก็อาจจะไม่เหมือนเดิม
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้แหล่งข้อมูลบอกว่าสำคัญมาก อย่างถ้าทำเทียนสายเมตตามหาเสน่ห์จิตก็ต้องเปี่ยมด้วยความรักความอ่อนโยน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเทียนสำหรับการต่อสู้แข่งขันชิงชัย ก็ต้องใช้จิตที่มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ
ค่ะค่ะ
หรือถ้าเป็นเทียนเสริมสุขภาพต่ออายุ ก็ต้องมาจากความปรารถนาดีจริง ๆ ต่อเจ้าของชะตา
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากพลังจิตแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ การอัญเชิญพลังครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์วิชา แล้วก็การเลือกฤกษ์ยามที่เหมาะสม อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่แหล่งข้อมูลบอกว่าช่วยเสริมให้พิธีกรรมมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นครับ
ฟังดูครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งตัวผู้ทำทั้งพิธีกรรม ทีนี้เราลองมาดูจากมุมของผู้ใช้เทียนบ้างดีกว่าค่ะ แหล่งข้อมูลก็ให้ภาพที่น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ เป็นยังไงครับ
คือไม่ใช่ว่าทุกคนใช้แล้วจะเห็นผลทันทีเหมือนกันหมดนะคะ
ใช่ครับ อันนี้จริงเลย ในข้อความก็ระบุไว้ว่า บางคนอาจจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง แต่บางคนก็อาจจะต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสม
อืม ค่ะ
หรืออาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ในชีวิตที่เป็นอุปสรรคอยู่ ซึ่งต้องไปจัดการควบคู่กันไปด้วย
ก็คือชีวิตคนเรามันซับซ้อนนะคะ
ถูกต้องครับ ไม่มีอะไรได้ผลแบบ100%ทันทีเสมอไป มีทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย สุข ทุกข์ปะปนกันไป เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะฉะนั้นการมองเทียนยันก็อาจจะต้องมองอย่างเข้าใจบริบทของชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มองว่าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง เป็นปัจจัยเสริมแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
แหล่งข้อมูลก็แนะนำให้ใช้วิจารณญาณควบคู่ไปด้วยนะครับ คือมีพื้นที่ให้ความเชื่อความศรัทธาได้ แต่ก็ต้องไม่ทิ้งการสังเกตผลลัพธ์จริงในชีวิต แล้วก็พิจารณาหาเหตุผลด้วยตัวเอง
ซึ่งผู้เขียนข้อความก็มีมุมมองที่น่าสนใจนะคะ ท่านก็เชิญชวนให้ลองพิจารณาดูแบบว่ามาลองใช้ดูไหม
ครับ ลองดู
แต่ไม่ต้องถึงกับทุ่มเทจนเบียดเบียนตัวเองนะคะ บางทีเรื่องที่เราคิดว่ายากๆ หรือติดขัดในชีวิต มันอาจจะมีทางคลี่คลายง่ายขึ้นกว่าที่คิดก็ได้ ใครจะรู้
ก็เป็นไปได้ครับ
และสำหรับท่านใดที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจนะคะ ในพิธีกรรมการจุดเทียนยันเพื่อส่งเสริมด้านต่างๆ ตามความเชื่อนี้ จากข้อมูลที่เราได้มาแจ้งว่าสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยตรงที่การะเกต์พยากรณ์ได้เลยค่ะ
ครับผม ก็นับว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ
ค่ะ